รีวิวเครื่องชงกาแฟไฟฟ้า เครื่องนี้มีกำลังไฟอยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ ความจุถังน้ำด้านหลัง หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เครื่องนี้ควบคุมการทำงานโดยปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ ก็จะเปิดปิดแบบนี้ ถ้าเราลืมปิดเครื่อง เครื่องจะปิดเองอัตโนมัติเมื่อผ่านไป สี่สิบ นาทีนะครับ วิธีถอดกาแก้วออกนะครับ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลย ตัวเครื่องมีระบบกันน้ำหยดนะครับ ถ้าเราไม่ใส่กาเข้าไปแบบนี้ น้ำก็จะไม่หยดนะครับ เราต้องใส่กาเข้าไปแบบนี้นะครับ น้ำถึงจะหยดลงมา ตรงนี้จะเป็นช่องใส่กาแฟนะครับ เปิดออกมาแบบนี้ ช่องใส่กาแฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีกรวยกรองแบบนี้ครับ เป็นกรวยกรองกาแฟขนาดใหญ่มีความหนานะครับ เราก็ใส่ผงกาแฟลงไปตรงนี้นะครับ ส่วนช่องเติมน้ำจะอยู่ด้านหลังนะครับ แบบนี้จะมีขีดบอกระดับน้ำอยู่นะครับ เมื่อเติมน้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ กาตรงนี้วัสดุเป็นแก้วนะครับ ก็จะเป็นกาแก้วสวยงามแบบนี้เลย มีความหนานะครับ ปลั๊กไฟจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ ปิดฝาแล้วก็ใส่ผงกาแฟคั่วบดลงไปที่ช่องนี้นะครับ สองช้อนแบบนี้ เสร็จแล้วก็ปิดเข้ามาครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลยครับ แล้วกาแฟก็จะไหลลงมาด้านล่างนะครับ ถ้าเราต้องการปริมาณน้ำกาแฟแค่ไหน เราสามารถกดปิดสวิตช์เปิดปิดได้เลยนะครับ แต่นี้ผมจะสกัดจนน้ำที่เติมลงไปหมดเลยครับ ตอนนี้เครื่องก็สกัดกาแฟออกมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้กาแฟหนึ่งแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ดึงกาออกตัวฐานด้านล่างก็จะทำการอุ่นกาแฟให้เราไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง สี่สิบ นาทีเครื่องถึงจะหยุดทำงานนะครับ ถ้าเราไม่ปิดสวิตช์ไฟ แต่ถ้าเราชงกาแฟเสร็จแล้วเราปิดสวิตช์ไฟ ตัวฐานด้านล่างก็จะไม่อุ่นให้เรานะครับ อันนี้เราจะดื่มเลยนะครับ เราก็ปิดสวิตช์ไฟ ดึงกาออกมา ก็จะได้กาแฟดำแบบนี้เลยนะครับจะทำเป็นกาแฟร้อนหรือว่ากาแฟเย็นก็ได้ ก็จะได้กาแฟแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลย ถ้าดื่มเป็นกาแฟเย็นก็ใส่น้ำแข็งได้เลยนะครับ แต่ถ้าชอบเป็นกาแฟร้อนก็ดื่มแบบนี้ได้เลยครับ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีก็จะได้กาแฟหนึ่งแก้วแบบนี้นะครับ วิธีล้างทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ กาตัวนี้สามารถล้างทำความสะอาดได้ปกติเลยครับ แล้วก็เปิดที่ใส่กาแฟออกมานะครับเราก็จะได้กากกาแฟแบบนี้นะครับ เอาไปทิ้ง แล้วก็เอากรวยตัวนี้ไปล้างทำความสะอาดนะครับ ทำกาแฟสดกินเองที่บ้านได้ง่ายๆนะครับ ด้วยเครื่องชงกาแฟไฟฟ้าชุดนี้ สินค้าคุณภาพดีมีมาตรฐานรองรับ แนะนำเลยครับ